สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับกับทีมงาน วันนี้ก็ใส่เสื้อนันทวันมานะครับ รุ่งทางซิ่งดีเจสาบะนะครับ
Okay.
โปรโมท
ระบาดคล้ายปลาทู
วันนี้ก็มีเมนูหลายอย่างนะครับ เมนูอีสานครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สามสี่ action
อืม โอเค
อืมโอเคโอเค
สั้น สั้นๆ โอเค
<laughs>
เก่งมาก
นี่ก็โยดองยานะครับเฮ้ยโยป่าตอง นี่ก็เป็นซอยจุ นี่ก็ต้มขม อันนี้ก็อะไรนะ ก้อย ก้อยขมนะครับ ก้อยดิบ อันนี้ก็ส้มตำเฮ้ยตำถั่ว อันนี้ตำปูปลาร้า อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ก็ตะตุงตวงนะครับ นี่ก็ช่างเดียว นี่ก็โป๊ซักผ้า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ
เชียง
วันหยุดของทีมงานเรานะครับ วันนี้ก็มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ เมนู เมนูก็หลายอย่างนะครับ
ขาตั้งบอกคุณโซ่
อ่ะมาทานด้วยกันนะครับ ใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมากินข้าวด้วยกันได้นะครับ
ขาตั้งบอก
เมนูอีสานครับ มีแต่แซ่บๆอืมก้อยขมก้อยขม
ขันล้อน็อตขันล้อรอบข้างอยู่
เป็นไง รสชาติ
หวานหวาน
เอ๊ะ ไม่ขมบ่
พูดบอกแล้วเชิญกล้อง
อืมก้อยขมขมมือสั่นๆ <laughs> มาครับมาขมอำลำ
ไปหานั่งรถดูจังเดียวนี้
คนมันสิดังครับ คือตอนนี้
อันนี้ก็เป็น
มันเป็นคนคนเดียวมันก็แสดงบอกมันก็ดัดต่อแล้ว
ซอยจุ เรามาจิ้มดูนะครับ
ผู้นั้นเป็นผู้นี้อยู่
เออเออไม่เห็นชื่อมันเนาะคักเลย
น้ำจิ้มขมๆ
พิซซ่า
ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NARASAK Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมานะครับ ขอบคุณมากครับ